ฤดูกาลแห่งการเอาชีวิตรอดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแม่หมีที่เพิ่งออกจากถ้ำจำศีลจะต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของธรรมชาติโลกภายนอกเต็มไปด้วยศัตรูจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นสัตว์ผู้ล่าตัวฉกาจความอดอยากหรือแม้กระทั่งหมีตัวผู้ที่กระหายพลังแห่งการสืบพันธุ์สำหรับเธอแล้วโลกใบนี้ไม่มีที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงทุกย่างก้าวคือการเดิมพัน และเธอจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆมีชีวิตรอดแม้ว่าจะต้องเผชิญกับนักล่าที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งกว่าแต่เธอไม่ใช่แค่หมีธรรมดา เธอคือแม่หมีและเธอพร้อมจะต่อสู้จนลมหายใจสุดท้าย ฤดูใบไม้ผลิ จุดเริ่มต้นของบททดสอบเมื่อหิมะเริ่มละลายผืนป่าอันกว้างใหญ่ตื่นจากความเงียบงันหมีสีน้ำตาลทั่วบริเวณเริ่มออกจากถ้ำจำศีลพวกมันใช้เวลาเกือบสี่เดือนในความมืดโดยไม่มีอาหารใดๆในร่างกายของพวกมัน พวกมันต้องอาศัยไขมันที่สะสมไว้ก่อนฤดูหนาวเพื่อประทังชีวิต แม่หมีเองก็เช่นกันเธอใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการดูแลลูกๆสามตัวที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวตอนนี้ไขมันของเธอลดลงอย่างมากจนร่างกายผอมแห้งอย่างเห็นได้ชัดเธอรู้ดีว่าเธอไม่มีเวลามากพอที่จะพักผ่อน ตอนนี้เธอต้องหาอาหารให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเธอต้องหาให้เพียงพอสำหรับตัวเองและลูกๆการออกล่าอาหารครั้งแรกของฤดูกาล เมื่อแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาตามแนวป่าสนแม่หมีพาลูกๆออกจากรังพวกมันเดินอย่างระมัดระวังไปยังทุ่งหญ้าที่เพิ่งเริ่มผลิบานแต่ความท้าทายแรกก็เกิดขึ้นทันที ลูกๆของเธอไม่เคยออกมาจากรังมาก่อนพวกมันยังเล็กเกินกว่าที่จะเข้าใจถึงอันตรายรอบตัวพวกมันตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆและเริ่มวิ่งเล่นไปรอบๆโดยไม่สนใจว่าโลกนี้เต็มไปด้วยนักล่าที่เฝ้ารอแม่หมีต้องคอยเฝ้าดูพวกมันอย่างใกล้ชิดพร้อมกับพยายามหาอาหารไปด้วยเธอเริ่มต้นด้วยการกินหญ้าและพืชที่เพิ่งแตกยอดแม้ว่าหญ้าจะไม่มีคุณค่าทางโภชนาการมากนักแต่มันช่วยให้เธอประทังความหิวไปได้บ้าง แต่เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่อาหารที่แท้จริงของเธอ เธอต้องการเนื้อและเธอต้องการมันให้เร็วที่สุด ศัตรูในเงามืด นักฆ่าที่ซ่อนตัวอยู่ ในขณะที่แม่หมีมัวแต่ยุ่งอยู่กับการหาอาหารเธอไม่ได้สังเกตว่า มีเงาดำเคลื่อนตัวอยู่ในป่าห่างออกไปไม่ไกล มันคือเจ้าหมีนักล่าตัวใหญ่ที่ครองพื้นที่นี้มาหลายปีมันเป็นหมีตัวผู้ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแผลเป็นจากการต่อสู้หลายครั้งมันไม่ได้สนใจแค่หาอาหาร แต่มันกำลังมองหาแม่หมีที่สามารถสืบพันธุ์กับมันได้และแม่หมีของเราก็ตกเป็นเป้าหมายของมัน หมีตัวผู้มีพฤติกรรมที่โหดร้ายหากพวกมันพบแม่หมีที่มีลูกพวกมันมักจะฆ่าลูกหมีเสียก่อนเพื่อให้แม่หมีเข้าสู่ช่วงผสมพันธุ์อีกครั้งนี่คือกฎของธรรมชาติที่แม่หมีทุกตัวต้องเผชิญ ตอนนี้เธอไม่รู้เลยว่ากำลังถูกตามล่า สัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่ ทันใดนั้นแม่หมีหยุดกินหญ้าเธอได้กลิ่นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นี่กลิ่นของอันตราย เธอหันไปมองรอบๆอย่างระแวดระวังลูกๆของเธอยังคงเล่นสนุกอยู่แต่เธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ แล้วเธอก็เห็นมัน เจ้าหมีนักล่ากำลังค่อยๆก้าวเข้ามา หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเธอรู้ดีว่าถ้าเธออยู่ที่นี่ต่อไปมีเพียงสองทางเลือกเท่านั้น สู้จนตัวตาย หนีไปให้เร็วที่สุด เธอรู้ว่าการต่อสู้กับหมีตัวผู้อาจหมายถึงความตาย แต่ถ้าเธอหนีช้าเกินไปลูกๆของเธอจะไม่มีโอกาสรอดแน่ เธอไม่มีเวลาคิดนาน เธอต้องเลือกตอนนี้ การไล่ล่าที่ไร้ความปราณี แม่หมีตัดสินใจทันที เธอคว้าลูกๆแล้ววิ่งไปยังหน้าผาที่อยู่ไม่ไกล หมีตัวผู้คำรามลั่นแล้ว เริ่มพุ่งตามไปอย่างรวดเร็ว มันรู้ดีว่าถ้ามันปล่อยให้แม่หมีหนีไปได้มันอาจไม่มีโอกาสอีกเลย เธอพาลูกๆไปถึงขอบหน้าผา แต่เธอไม่มีที่ไปต่อแล้ว ด้านล่างเป็นมหาสมุทรที่เย็นเยียบเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสี่ยงทุกอย่างที่เธอมี ศึกสุดท้าย เมื่อความรักต้องเผชิญกับความโหดร้าย เจ้าหมีนักล่าพุ่งเข้าหาเธอทันที มันไม่มีความเมตตาใดๆ แม่หมีคำรามเสียงดังเธอรู้ว่าเธอจะต้องสู้ไม่ใช่เพื่อตัวเธอเอง แต่เพื่อให้ลูกๆมีโอกาสรอด เธอพุ่งเข้าใส่หมีตัวผู้แม้ว่าขนาดของเธอจะเล็กกว่าแต่เธอใช้ความว่องไวและความดุร้ายของเธอในการโจมตี กรงเล็บปะทะกันฟันของพวกมันกัดเข้าหากันเสียงคำรามดังสะท้อนไปทั่วหุบเขา แต่สุดท้าย เธอทำได้ เธอใช้พละกำลังเฮือกสุดท้ายผลักหมีตัวผู้ตกจากหน้าผา มันร่วงลงไปในทะเลที่เย็นเยียบและหายไปในกระแสน้ำ บทสรุป ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แม่หมีอ่อนแรงเธอเต็มไปด้วยบาดแผลแต่เธอทำสำเร็จแล้ว เธอพาลูกๆรอดจากความตาย และพวกมันจะมีโอกาสเติบโตต่อไป เธอรู้ดีว่าความสงบสุขนี้จะอยู่ไม่นานธรรมชาติยังคงโหดร้ายเสมอ แต่เธอจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกๆของเธอ เพราะเธอไม่ใช่แค่หมีธรรมดา เธอคือแม่หมี และเธอคือฮีโร่ของลูกๆของเธอ